จงมีชีวิตเพื่อใช้ชีวิต ศิลปะแห่งอิสรภาพผ่านธุรกิจเครือข่าย เรากำลังมีชีวิตเพื่อใช้ชีวิต หรือแค่ใช้ชีวิตไปวันๆ ในโลกที่ผู้คนส่วนใหญ่ต้องตื่นเช้าไปทำงาน กลับบ้านอย่างเหนื่อยล้า และรอวันหยุดเพื่อจะได้รู้สึกว่าตัวเองมีชีวิตคำถามที่น่าสะเทือนใจคือ เรากำลังใช้ชีวิตเพื่อแค่ดำรงอยู่หรือเปล่า ศิลปะแห่งการใช้ชีวิตเมื่ออิสรภาพคือความงามที่แท้จริง จงมีชีวิตเพื่อใช้ชีวิต ไม่ใช่แค่คำสวยหรู แต่มันคือปรัชญาของผู้ที่ค้นพบหนทางปลดล็อกตัวเองจากข้อจำกัดเดิมๆ หนึ่งในเส้นทางนั้นคือ ธุรกิจเครือข่าย ธุรกิจที่ให้มากกว่ารายได้ แต่ให้โอกาสในการกำหนดชีวิตของตัวเองค่ะ หากคุณสังเกตดีๆ คนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่าย ไม่ได้ขายสินค้าเพียงอย่างเดียว แต่พวกเขากำลังขายอิสรภาพ พวกเขากำลังส่งต่อไลฟ์สไตล์ที่ใครหลายคนใฝ่ฝันค่ะ ไม่ต้องรอวันหยุดเพื่อไปเที่ยว เพราะสามารถเลือกเวลาทำงานเองได้ ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินเดือนสิ้นเดือน เพราะรายได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลา แต่ขึ้นอยู่กับเครือข่ายที่สร้างไว้ ไม่ต้องทำงานเพื่อความอยู่รอด แต่ทำงานเพื่อเติมเต็มเป้าหมายของชีวิต ชีวิตที่เต็มไปด้วยประสบการณ์ ท่องโลกกว้างไปพร้อมกับเพื่อนฝูง หนึ่งในรางวัลที่สวยงามที่สุดของธุรกิจเครือข่าย ไม่ใช่แค่เงินทอง แต่คือโอกาสในการเดินทางไปยังที่ที่คุณไม่เคยคิดฝัน ไม่ใช่แค่ในฐานะนักท่องเที่ยว แต่ในฐานะผู้ที่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างแท้จริง ลองจินตนาการถึง นั่งจิบกาแฟที่มิลาน ชมพระอาทิตย์ตกที่มาลดีฟ หรือเดินเล่นบนถนนในปารีส กับเพื่อนร่วมธุรกิจ ได้สัมผัสวัฒนธรรมที่หลากหลาย เจอผู้คนจากทุกมุมโลก และสร้างมิตรภาพที่ไม่มีพรมแดน ทุกการเดินทางคือการเรียนรู้ เปิดมุมมองใหม่ๆค่ะ เติมเต็มแรงบันดาลใจ และทำให้รู้ว่าชีวิตมีอะไรให้ค้นหาอีกมากมาย ชีวิตแบบนี้ไม่มีงานประจำแบบไหนให้คุณได้ แต่ธุรกิจเครือข่ายให้คุณได้นะคะ เครือข่ายแห่งโอกาส ธุรกิจที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้เป็นตำนาน ธุรกิจเครือข่ายไม่ได้สร้างแค่ความมั่นคงทางการเงิน แต่มันสร้างเรื่องราวให้กับชีวิต คนที่เคยเป็นพนักงานโรงงาน กลายเป็นนักธุรกิจระดับสูง คนที่เคยมีหนี้สินล้นตัว กลายเป็นเจ้าของความมั่งคั่ง คนที่เคยรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า กลับกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนอีกมากมาย มันคือธุรกิจที่ทำให้ชีวิตมีสีสันและมีคุณค่ามากกว่าการแลกแรงงานเพื่อเงินเดือน เป็นธุรกิจที่ให้โอกาสไม่ว่าคุณจะเป็นใคร มีพื้นฐานอย่างไร คุณก็สามารถเริ่มต้นใหม่และสร้างเส้นทางของตัวเองได้ จากชีวิตที่ถูกกำหนดสู่ชีวิตที่เลือกเอง หากคุณยังต้องทำงานเพียงเพราะไม่มีทางเลือก อาจถึงเวลาที่ต้องลองถามตัวเองค่ะว่า ฉันกำลังใช้ชีวิตหรือแค่รอให้ชีวิตผ่านไป เพราะสุดท้ายแล้วเราทุกคนมีทางเลือกอยู่เสมอ และธุรกิจเครือข่ายก็เป็นหนึ่งในเส้นทางที่เปิดโอกาสให้คุณได้ออกแบบชีวิตในแบบที่คุณต้องการ จงมีชีวิตเพื่อใช้ชีวิต ไม่ใช่แค่ดำรงอยู่ และถ้าจะมีชีวิตทั้งที ก็จงเลือกใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุดนะคะ
ทำให้ฉันมั่นใจ A4S คือหัวใจของทุกคน